สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วง Genshin Impact Event ในครั้งนี้ก็เป็นอีเวนต์บทสุดท้ายแล้วของอีเวนต์ดาราดับแสงที่รอวันกลับ โดยบทสุดท้ายนี้มีชื่อว่าดวงดาวแห่งชะตาลิขิต พอเริ่มเข้าเกมมาเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราทำโดยให้เราไปคุยกับโมนาโดยที่โมนาคนนี้จะมายืนตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณทำ quest บทที่ 1 กับบทที่ 2 เสร็จก่อนนะ ก็เหมือนเดิมนะ ผมขอไม่ spoil เนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเจอกันอีกทีหลัง quest เนื้อเรื่องเสร็จนะ พอเราเล่นเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว ทีนี้พอเรากดเข้าตรงตัวบทอีเวนต์ของเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะมีมินิเกมนิดหน่อยให้เราเล่นนะ ก็คือเป็นมินิเกมให้เราหมุนไอการทำลายดวงดาวนี้ โดยวิธีการหมุนก็คือให้สัญลักษณ์มันตรงกันนะทั้งข้างในข้างนอก อย่างนี้นะ อย่างที่เห็นแล้วว่าพอตรงกันแล้วเนี่ย ก็จะเปิดบทสุดท้ายของอีเวนต์นี้ โดยอีเวนต์นี้จะใช้ 40 เรซินในการลงนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะ โดยของรางวัลที่ได้รับจากการตอบแทนในการลงอีเวนต์นี้เนี่ย ก็คือจะมี EXP 200 ค่า Friendship 40 แล้วก็ Fading Star Essence เนี่ย 50 อันนี้จะขึ้นอยู่กับโลกนะ คือถ้าเกิดโลกใครยิ่งสูงก็จะยิ่งได้เยอะ อันนี้ของผมเนี่ยอยู่โลก 6 นะได้ 50 แล้วก็อีเวนต์นี้สามารถท้าทายได้แบบว่าจะหลายคนหรือคนเดียวก็ได้ โดยวิธีการเล่นอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือให้เรามาที่เศษอุกกาบาตข้างริมทะเลนี้นะ ก็คือต้องเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนนะ พอเสร็จแล้วให้เราเข้าไปคุย ทีนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะท้าทายคนเดียวหรือท้าทายแบบจับคู่หลายคนเหมือนอีเวนท์ที่เป็นแบบจับคู่ออนไลน์เล่นกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ โดยที่การจับคู่หลายคนเนี่ยก็เหมือนการจับคู่ออนไลน์เล่นในอีเวนต์อันก่อนๆนะ ก็คือสามารถกดจับคู่แล้วก็เล่นกับคนอื่นได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอเล่นท้าทายคนเดียวก่อนแล้วกันนะ ให้ดูตัวอย่าง โดยที่พอเราเข้าเริ่มมาแล้วเนี่ยก็จะมีการนับถอยหลัง ให้เราเตรียมตัวนั่นเองนะ พอเราเริ่มท้าทายคนเดียวเนี่ย มันจะมี buff มา 3 อย่างที่จะสุ่มขึ้นมา โดยที่อันนี้ของผมเนี่ยได้เป็นไอจุดส่งพลังงานแคบลงแล้วก็ไม่ค่อยเสถียรนะ ก็คือจะเปลี่ยนจุดส่งพลังงานไปเรื่อยๆ โดยที่อีก 2 อย่างที่มีโอกาสปรากฏขึ้นที่เป็น buff เนี่ย ก็คือ อันนึงจะเป็น monster ดุร้ายขึ้น แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเวลาเราส่งพลังงานเนี่ย ถ้าโดน monster ขัดขวางเนี่ย พลังงานที่เราส่งมันจะหายไปเหลือศูนย์เลยนะ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่าเริ่มต้นมาเราก็ฆ่ามอนไปนะ ก็จะได้พลังงานมา พอเราได้พลังงานมาเสร็จแล้วก็ให้ไปยืนตรงแท่นวงอันนี้ แล้วกดรูปตัว T ก็คือให้เราคอยส่งพลังงานจากไอ้ที่เราได้จากมอนเนี่ยแหละ ไปให้ตัวอุกกาบาตนะ อย่างนี้ พอเราส่งแล้วไอ้ค่าพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น ก็ทำวนๆไป อย่างที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวรอบๆตัวผมเนี่ยมีแสงสีทองๆด้วย อันนี้จะเป็น buff 2อย่างที่จะปรากฏขึ้นตอนที่เรา เล่นๆอยู่นะ อันนึงเนี่ยถ้าเป็นแสงสีทองอันนี้ก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ส่วนอีกอันนึงจะเป็นแสงสีฟ้าก็คือ ถ้าเกิดเราอยู่ภายในวงนั้นเนี่ย เราจะสามารถส่งพลังงานได้ตัวพลังงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นกันเป็นทีมเนี่ยก็อย่าลืมไปอยู่ข้างๆคนที่มีวงแสงพวกนี้นะ จะได้ buff พิเศษทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทำไมอีเวนต์นี้ถึงอยากให้เล่นหลายคนก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ ก็คือไหนจะส่งพลังงาน ไหนจะสู้ตีมอนอีก มันค่อนข้าง จะเรียกว่าไง เหนื่อยใช่ย่อยถ้าเล่นคนเดียวอะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้เล่นหลายคนน่าจะง่ายกว่านะครับ พอเราท้าทายเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดรับของรางวัลนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดรับของรางวัลเนี่ยไอตัวกิจกรรมนี้มันจะไม่นับรอบให้ คือกิจกรรมนี้เนี่ยมีเพื่อให้เราลงให้ครบ 7 ครั้ง เพื่อจะได้น้องฟิชชี่นั่นเอง ถ้าเกิดใครลงครบ 7 ครั้งแล้ว แล้วก็ทำภารกิจอันเก่าที่ให้เก็บอีเวนต์ในบทที่ 2 ครบ 14 ครั้ง น่าจะได้น้องฟิชชี่แล้วล่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอตัวใน Battle Pass นะ ในตัว Battle Pass เนี่ยมันจะมีอีเวนท์ที่ให้เราลงทั้งหมด 6 ครั้งด้วย ซึ่งเราน่าจะลงเก็บน้องฟิชชี่ 7 ครั้งเกินอยู่แล้วล่ะ ก็จะต้องกดรับพลังงานนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่นับให้ โดยที่ใช้ 40 ไอตัวเรซินในการรับนั่นเอง ทีนี้เรามาดูของรางวัลในร้านค้ากันหน่อยนะ ของรางวัลในร้านค้าเนี่ยน่าจะต้องลงประมาณสักในโลกของผมน่าจะประมาณ 14-15 รอบนะ ผมลองคำนวณดู โดยที่ผมแนะนำว่า ไออันที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือไอมงกุฎอันนี้ เพราะมันเป็นของหายากและยังหาไม่ได้นะ มันเป็นของเอาไว้อัพพรสวรรค์ระดับสูงนั่นเอง ส่วนไอพวกสมุดนี้ผมลองดูแล้วก็คุ้มค่าที่จะแลก รวมถึงหิน ถ้าเกิดใครไม่พอไว้ที่บวกอาวุธ จะแลกก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ย แน่นอนว่าพวกสมุดกับมงกุฎเนี่ย อย่างน้อยก็ควรจะโดนนะ ส่วนไอหินแร่อันนี้ผมว่าแล้วแต่ละกันนะ แต่ผมว่าก็คุ้มดีเหมือนกัน แล้วก็แน่นอนว่าพอเราเปิดบทที่ 3 เสร็จแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือไอคลื่นอุกกาบาตก็จะมีไอเนื้อเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราไปทำอย่างสุดท้ายนะอีก3 quest แล้วก็ตัวที่เราลงเนี่ยเราก็ควรจะใช้ตัวพวกนี้ลงนะ เหมือนตอนอีเวนต์ช่วงที่ 2 เพราะว่าจะได้ buff ความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเอาละครับ นี่ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วของดาราดับแสงที่รอวันกลับก็คือดวงดาวแห่งชะตาลิขิต ก็โดยสรุปก็คือเริ่มต้นมาทำ quest เนื้อเรื่อง เสร็จแล้วก็เล่นมินิเกมหมุนนิดนึง แล้วก็ลงกิจกรรมนะ โดยที่ผมก็แนะนำว่าให้ลงกับเพื่อนๆนะครับ จะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อยนะ ลงคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อย ก็อีเวนต์นี้เนี่ยจะมีไปอีก 7 วันนั่นเอง แล้วก็จะมีเวลาให้เราแลกของเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 14 วัน ก็คือหมดวันสุดท้ายวันที่ 6 นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ